The Unnamable เขียนโดย H.P. Lovecraft เดือนกันยายน ปี 1923 ตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสาร Weird Tales เล่มที่ 6 หมายเลข 1 เดือนกรกฎาคม ปี 1925 หน้าที่ 78 ถึงหน้าที่ 82 พวกเราล้วนนั่งอยู่บนหลุมศพอันแสนเก่าแก่จากยุคศตวรรษที่ 17 อันแสนจะทรุดโทรมในยามบ่ายของฤดูใบไม้ร่วงที่สุสานเก่าของเมืองอาคัม และคาดเดาต่อสิ่งที่ไม่อาจระบุชื่อได้ เมื่อมองไปยังต้นไม้ที่ใจกลางของสุสาน ซึ่งตัวลำต้นกลืนกินแผ่นหินโบราณที่ไม่อาจจะอ่านได้ ผมได้พูดถึงสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจเกี่ยวกับสารอาหารที่ไม่อาจเอ่ยถึง ที่เจ้ารากอันมหึมาของมันกำลังดูดขึ้นมาจากดินที่มีโพรงพวกนั้น และเมื่อเพื่อนของผมเตือนผมในหัวข้อสนทนาอันแสนจะไร้สาระ และย้ำผมเรื่องที่ไม่มีใครกล้ามาที่แห่งนี้มานานนับศตวรรษ จึงหาได้มีสิ่งใดสามารถอยู่เพื่อบำรุงต้นไม้นี้ได้ในลักษณะอันเป็นปกติ นอกจากนี้ยังเพิ่มเติมอีกว่าการพูดอย่างต่อเนื่องของผมเกี่ยวกับสิ่งที่ไร้นาม และไม่อาจจะพูดถึงได้เป็นสิ่งที่ไร้สาระมาก มันค่อนข้างสอดคล้องกับจุดยืนอันแสนต่ำต้อยของผมในฐานะนักเขียน ที่ผมชอบจบเรื่องราวผมด้วยภาพหรือเสียงที่ทำให้ความสามารถของความเป็นบุรุษของผมนั้นกลายเป็นอัมพาตและปล่อยให้เขาไร้ซึ่งความกล้า คำพูดจา หรือแม้แต่จะสามารถปะติดปะต่อได้ว่าพวกเขาพบเจอสิ่งใด พวกเรารู้รับรู้สิ่งต่างๆ จากประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรา หรือสัญชาตญาณ หรือกับความเชื่อทางศาสนาเพียงเท่านั้น ดังนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอ้างถึงวัตถุหรือปรากฏการณ์ใดๆก็ตามที่ไม่อาจอธิบายได้อย่างชัดเจน ด้วยคำจำกัดความอันแสนชัดเจน จากข้อเท็จจริง หรือเหล่าคำสอนอันแสนถูกต้องของเทววิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งของ Congregationalist ด้วยแนวคิดการดัดแปลงใดๆก็ตาม และที่เซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยจะจัดหาได้ ยิ่งกับเพื่อนคนนี้โจเอลแมนตัน ผมมักจะโต้เถียงกับเขาอย่างมีเหตุผล และก็จะผ่อนคลาย เขาเป็นครูใหญ่ของ East High School ที่เกิดและเติบโตในบอสตัน และเล่าถึงเสียงอันน่าหนวกหูในนิวอิงแลนด์กับเสียงอันหวือหวาอันละเอียดอ่อนของชีวิต เป็นทัศนะของเขาที่ว่าเฉพาะประสบการณ์ธรรมดาที่เป็นรูปธรรมเท่านั้นที่มีความสำคัญด้านสุนทรียภาพ และเป็นจังหวะของศิลปินที่ไม่ค่อยจะปลุกเร้าอารมณ์อันแสนรุนแรงด้วยการกระทำความปิติยินดีและความประหลาดใจ เพื่อรักษาความสนใจและความซาบซึ้งใจด้วยความถูกต้องและแม่นยำ บันทึกกิจวัตรประจำวันโดยละเอียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาคัดค้านการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งลึกลับและสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เพราะถึงแม้จะเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมากกว่าตัวผมมาก แต่เขาก็ไม่ยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพียงพอสำหรับการบำบัดทางวรรณกรรม การที่จิตใจจะพบกับความสุขสูงสุดในการหลีกหนีจากลู่วิ่งประจำวัน และในการรวมภาพที่แปลกใหม่และน่าทึ่ง ซึ่งมักจะถูกโยนด้วยนิสัยและความเหนื่อยล้ามาสู่รูปแบบของการมีอยู่จริงอันแสนยุ่งเหยิง เป็นสิ่งที่เหลือเชื่ออย่างแท้จริงสำหรับสติปัญญาที่แสนชัดเจน ใช้งานได้จริงและมีเหตุผลของเขา ทุกสิ่งและความรู้สึกของเขามีมิติ มีคุณสมบัติ มีหลักการ มีสาเหตุและผลกระทบที่จะตามมาอย่างแน่นอน และแม้เขาจะรู้อย่างคลุมเครือว่าบางครั้งจิตใจก็มีวิสัยทัศน์และความรู้สึกที่มีลักษณะเชิงเลขาคณิต จำแนกได้และใช้การได้น้อยกว่ามาก แต่เขาเชื่อว่าตนเองมีเหตุผลในการวาดเส้นตามอำเภอใจ และตัดสินทุกสิ่งที่พลเมืองทั่วไปไม่สามารถสัมผัสและเข้าใจได้ นอกจากนี้เขาแน่ใจว่าการที่ไม่สามารถระบุชื่อได้อย่างแท้จริง มันไม่สมเหตุสมผลเลยสำหรับเขา แม้ว่าผมจะตระหนักดีถึงความไร้ประโยชน์ของการโต้เถียงเชิงจินตนาการและเชิงอภิปรัชญากับความพึงพอใจของผู้คนในดวงอาทิตย์แบบออร์โธดอกซ์ แต่บางสิ่งในฉากของการสนทนาตอนบ่ายทำให้ผมกลายเป็นการโต้เถียงที่มากยิ่งกว่าปกติ แผ่นหินชนวนที่พังทลาย ต้นไม้บรรพกาล หลังคาของอาสมที่มีอายุหลายร้อยปีของเมืองเก่าผีสิงอันมีแม่มดที่ทอดยาวไปรอบๆ ทั้งหมดนี้รวมกันเพื่อปลุกจิตวิญญาณของผมในการปกป้องงาน และในไม่ช้าผมก็นำแรงผลักดันของผมเข้าไปในประเทศของศัตรู มันไม่ยากที่จะเริ่มมีการตอบโต้กลับ เพราะผมรู้ว่าจริงๆแล้วโจเอลแมนตันก็เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ของหญิงชราหลายคนที่มีความซับซ้อนกันมาอย่างยาวนาน ความเชื่อในการปรากฏตัวของคนใกล้ตายในที่ห่างไกล และในความประทับใจที่คนชราทิ้งไว้บนหน้าต่างที่พวกเขาจ้องมองมาตลอดชีวิต เพื่อให้เครดิตของเสียงกระซิบเหล่านี้ของเหล่าคุณยายในแถบชนบท ในตอนนี้ผมยืนกรานโต้แย้งความเชื่อในการมีอยู่ของสสารสเปกตรัมบนโลกนอกเหนือจากและต่อจากสารที่มีอยู่บนวัตถุ โต้แย้งความสามารถในความเชื่อต่อปรากฏการณ์เหนือความคิดปกติทั้งหมด เพราะถ้าคนตายสามารถถ่ายทอดภาพที่มองเห็นหรือจับต้องได้ของเขาในครึ่งหนึ่งทั่วโลกหรือตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา จะไร้เหตุผลได้อย่างไรที่จะสรุปว่าบ้านร้างอันว่างเปล่าเต็มไปด้วยสิ่งแปลกปลอมหรือสุสานเก่าเต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้าย สติปัญญาที่ไร้ร่างกายของรุ่นสู่รุ่น และเนื่องจากวิญญาณเพื่อที่จะทำให้เกิดการสำแดงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกันไม่สามารถถูกจำกัดด้วยกฎของสสารใดๆเหตุใดจึงฟุ่มเฟือยที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่ตายไปแล้วด้วยจิตวิญญาณในรูปร่างหรือไม่มีรูปร่าง ซึ่งผู้ชมมนุษย์จะต้องไม่สามารถระบุชื่อได้ อย่างเต็มที่และน่าตกใจของสามัญสำนึกในการไตร่ตรองเรื่องเหล่านี้ ผมรับรองเพื่อนของผมด้วยความอบอุ่นเป็นเพียงการขาดจินตนาการและความยืดหยุ่นของจิตใจอันแสนโง่เขลา ยามสนธยาใกล้เข้ามาแล้วแต่พวกเราทั้งคู่ต่างก็ไม่รู้สึกอยากหยุดพูด ดูเหมือนว่าแมนตันเองก็ไม่ประทับใจกับข้อโต้แย้งของผมเท่าไหร่นักและความกระตือรือร้นที่จะหักล้างของเขามีความมั่นใจในความคิดเห็นของตัวเองซึ่งทำให้เขาประสบความสำเร็จในฐานะครูได้อย่างไม่ต้องสงสัย ในขณะที่ผมมั่นใจเกินกว่าจะกลัวความพ่ายแพ้ ในยามพลบค่ำตกลงมา แสงไฟส่องบางๆที่หน้าต่างที่อยู่ไกลออกไป พวกเราล้วนไม่ขยับเขยื้อน ที่นั่งของเราบนหลุมศพนั้นสบายมาก ผมรู้ว่าเพื่อนที่น่าเบื่อของผมไม่ใส่ใจกับรอยแยกของโพรงในอิฐโบราณที่มีรากรบกวนอยู่ข้างหลังเขา หรือมีความมืดมิดของจุดนั้นเกิดการแทรกแซงของที่รกร้างอันแสนว่างเปล่า บ้านสมัยศตวรรษที่ 17 ระหว่างเรากับถนนที่มีแสงส่องสว่างที่อยู่ใกล้ที่สุด ในความมืดบนหลุมฝังศพที่ลุกเป็นไฟอยู่ข้างบ้านร้าง เรายังคงคุยกันเรื่องสิ่งที่ไม่รู้จักชื่อ และหลังจากที่เพื่อนของผมพูดเยาะเย้ยเสร็จ ผมบอกเขาถึงหลักฐานอันน่าสะพรึงกลัวเบื้องหลังเรื่องราวที่เขาเย้ยหยันมากที่สุด เรื่องของผมถูกเรียกกันมาว่าหน้าต่างของห้องใต้หลังคา ปรากฏในฉบับ Whisperer ฉบับเดือนมกราคมปี 1922 ในหลาย ๆ ที่โดยเฉพาะทางใต้และชายฝั่งแปซิฟิก พวกเขานำนิตยสารออกจากจุดขายตรงที่มีการร้องเรียนเรื่องนมผงอันไร้สาระ แต่นิวอิงแลนด์ไม่ตื่นเต้น และคนที่นั่นก็แค่ยักไหล่เพราะความฟุ่มเฟือย แต่ชายชาวนิวอิงแลนด์ไม่ได้ตื่นเต้นและแค่ยักไหล่เพราะความฟุ่มเฟือยของผมเอง สิ่งนี้ถูกประมาณการอันเป็นไปไม่ได้ทางชีวภาพที่จะเริ่มต้นด้วย เป็นอีกเรื่องหนึ่งในประเทศที่พึมพำอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งคอตตันเมเนอร์ใจง่ายพอจะทิ้งลงไปแมกนาเรียคริสตี้อเมริกานาที่วุ่นวายของเขาและรับรองได้ไม่ดีนักถึงขนาดที่เขาไม่เคยกล้าที่จะตั้งชื่อท้องที่อันสยองขวัญที่เกิดขึ้น และสำหรับวิธีที่ผมได้ขยายขอบเขตการจดบันทึกของผู้ลึกลับเก่า ซึ่งเป็นไปไม่ได้ทีเดียว และเป็นลักษณะของนักขีดเขียนที่เฉียบขาดและไร้เหตุผล มาเธอร์เคยเล่าถึงสิ่งเหล่านี้ว่าเกิดแล้ว แต่ไม่มีใครนอกจากนักประสาทหลอนราคาถูกที่คิดว่าจะโตมามองเข้าไปในหน้าต่างของผู้คนในตอนกลางคืน และซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้หลังคาของบ้าน ทั้งกาย ทั้งจิตวิญญาณ จนกระทั่งใครสักคนได้เห็นมันที่หน้าต่างหลายศตวรรษต่อมา และไม่สามารถอธิบายได้ว่าอะไรที่ทำให้ผมของเขาเป็นสีเทา ทั้งหมดนี้เป็นความขยะแขยงอย่างเห็นได้ชัด และแมนตันเพื่อนของผมก็ไม่รอช้าที่จะยืนยันข้อเท็จจริงนั้น จากนั้นผมก็บอกเขาถึงสิ่งที่ผมพบในไดอารี่เล่มเก่าที่เก็บไว้ในปี 1706 ถึง 1723 ซึ่งถูกค้นพบในเอกสารของครอบครัวห่างจากที่ที่เรานั่งไม่ถึง1ไมล์นั่น และความเป็นจริงบางอย่างของรอยแผลบนหน้าอกของบรรพบุรุษและด้านหลังของผมซึ่งไดอารี่ได้ถูกอธิบายไว้ ผมบอกเขาด้วยความกลัวของผู้อื่นในภูมิภาคนั้น และวิธีที่พวกเขากระซิบกระซาบมาหลายชั่วอายุคน และไม่มีความบ้าคลั่งในตำนานเกิดขึ้นกับชายซึ่งในตอนปี 1793 ได้เข้าไปในบ้านร้างเพื่อตรวจสอบร่องรอยบางอย่างที่สงสัยว่าจะอยู่ที่นั่น มันเป็นเรื่องของคนเฒ่าคนแก่ ไม่แปลกใจเลยที่นักเรียนที่อ่อนไหวจะสั่นเทาที่อายุที่เคร่งครัดในแมสซาชูเซตส์ ไม่ค่อยมีใครเลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายใต้พื้นผิวเพียงเล็กน้อย แต่ยังคงเน่าเปื่อยอย่างน่าสยดสยองในขณะที่ฟองสบู่ขึ้นเรื่อยๆในแวบๆที่น่ากลัวเป็นบางครั้งคราว ความน่าสะพรึงกลัวของคาถาเป็นแสงอันน่าสยดสยองต่อสิ่งที่กำลังเคี่ยวอยู่ในสมองของผู้ชายที่ถูกบดขยี้ แต่นั่นก็เป็นเพียงเรื่องที่เล็กน้อยไร้ความสวยงามไร้เสรีภาพเราจะได้เห็นจากซากสถาปัตยกรรมและบ้านเรือนคำเทศนาที่เป็นพิษของเหล่าทวยเทพที่แสนคับแคบ และข้างในเสื้อเกราะเหล็กที่ขึ้นสนิมนั้นแฝงไว้ด้วยความน่าสะพรึงกลัวการบิดเบือนการตายอย่างโหดร้าย แท้จริงแล้วที่นี่คืออโพโทซิสของผู้ที่ไม่สามารถระบุนามได้ คัตตันแมนเนอร์ได้เอ่ยถึงหนังสือเล่มที่ 6 ของทูตผีปีศาจซึ่งไม่มีใครควรอ่านหลังจากที่มืดไปแล้ว ไม่มีการสับคำพูดใดๆในขณะที่เขาโยนคำสาปของเขาออกมา เคร่งขรึมในฐานะผู้เผยพระวจนะของชาวยิวและไม่แปลกใจเลยที่ไม่เคยมีตั้งแต่สมัยที่เขาจะเป็นได้ เขาเล่าถึงสัตว์ร้ายที่กำเนิดสิ่งที่เป็นมากกว่าสัตว์ร้ายแต่น้อยกว่ามนุษย์ สิ่งที่มีตาและดูเป็นดาบ คนขี้เมาที่กรีดร้องพวกเขาถูกแขวนคอเพราะมีตาเช่นนั้น เขาบอกอย่างหัวล้านถึงขนาดนี้แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น บางทีพวกเขาไม่รู้ หรือบางทีพวกเขารู้แต่ไม่กล้าที่จะบอก คนอื่นรู้ก็อาจไม่กล้าบอกเช่นกัน ไม่มีคำบอกเล่าจากสาธารณชนเลยว่าทำไมพวกเขาถึงกระซิบเรื่องล็อกประตูบันไดห้องใต้หลังคาในบ้านของชายชราที่ไร้บุตร ที่ขมขื่นผู้ซึ่งวางแผ่นกระดาษชนวนเปล่าโดยที่หลุมศพยังถูกหลีกเลี่ยง แม้ว่าบางคนอาจติดตามตำนานที่หลบเลี่ยงได้มากพอจะทำให้เลือดที่บางที่นั้นสุดจะขุ่นเคือง ทั้งหมดอยู่ในสมุดบันทึกของบรรพบุรุษที่ผมพบถ้อยคำที่ส่อเสียดอันเงียบงันและนิทานลวงหลอกเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ตาพร่ามัวซึ่งจะมองเห็นได้จากหน้าต่างในยามค่ำคืนหรือในทุ่งหญ้ารกร้างใกล้ป่ามีบางอย่างจับบรรพบุรุษของผมไว้บนถนนหุบเขาอันแสนมืดมิดทิ้งร่องรอยของมันไว้บนหน้าอกและกรงเล็บเหมือนลิงบนหลังของเขาและเมื่อเขามองหารอยพิมพ์ในฝุ่นที่ถูกเหยียบย่ำเขาพบกับรอยผสมของกีบแยกและอุ้งเท้ามนุษย์อันแสนจะคลุมเครือ ครั้งหนึ่งมีผู้บอกเล่าว่าเขาเห็นชายชราคนหนึ่งกำลังไล่ตามและเรียกสิ่งไร้ชื่อที่น่าสยดสยองบนมีโดฮิลในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนรุ่งสางและหลายคนก็เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ในคืนหนึ่งในปี 1710 มีการพูดคุยแปลกๆและแสนประหลาดเมื่อชายชราที่ไร้บุตรและถูกฝังอยู่ในห้องใต้ดินหลังบ้านของเขาเองท่ามกลางแผ่นชนวนที่แสนว่างเปล่าพวกเขาไม่เคยปลดล็อกประตูห้องใต้หลังคานั้นแต่เพียงออกจากบ้านทั้งหลังเหมือนเดิม หวาดกลัวและปล่อยให้มันร้างเมื่อมีเสียงดังพวกเขาก็ล้วนกระซิบและล้วนตัวสั่นและหวังว่าประตูห้องใต้หลังคานั้นที่ถูกล็อกอยู่จะแข็งแรงพอ จากนั้นพวกเขาก็หยุดหวังเมื่อเกิดความสยดสยองขึ้นที่อารามที่ไม่ปล่อยให้มีวิญญาณมีชีวิตหรือมีชิ้นเดียว หลายปีที่ตำนานสวมบทบาทเป็นสเปกตรัม ผมคิดว่าสิ่งนี้ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตจะต้องตายไปแล้วความทรงจำยังคงอยู่อย่างน่าสยดสยอง และยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกเพราะมันเป็นความลับ ระหว่างการพูดบรรยายนี้แมนตันเพื่อนของผมเงียบไปมากและผมยังคงเห็นว่าคำพูดของผมทำให้เขาเกิดความประทับใจ เขาไม่ได้หัวเราะในขณะที่ผมหยุดแต่ถามอย่างจริงจังเกี่ยวกับเด็กชายที่โกรธเคืองในปี 1793 และผู้ที่น่าจะเป็นวีรบุรุษในนิยายของผม ผมบอกเขาว่าเหตุใดเด็กชายจึงไปที่บ้านที่แสนรกร้างและน่ารังเกียจนั่นและตั้งข้อสังเกตว่าเขานั้นน่าสนใจเพราะเขาเชื่อว่าหน้าต่างยังคงมีภาพแอบแฝงของคนที่นั่งจ้องอยู่ เด็กชายได้ไปดูที่หน้าต่างของห้องใต้หลังคาอันแสนน่าสยดสยองเพราะเรื่องราวต่างๆที่เห็นอยู่ด้านหลังของพวกเขาและกลับออกมากรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง แมนตันยังคงครุ่นคิดขณะที่ผมพูดเรื่องนี้แต่ค่อยๆหวนกลับไปสู่อารมณ์ของการวิเคราะห์ของเขา เขายอมเพราะเห็นกับการโต้แย้งว่าสัตว์ประหลาดที่ผิดรูปธรรมชาตินั้นบางตัวมีอยู่จริงแต่เตือนผมว่าแม้แต่การบิดเบือนธรรมชาติที่แสนเลวร้ายที่สุดก็ไม่จำเป็นต้องระบุชื่อไม่ได้หรืออธิบายไม่ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ ผมชื่นชมความชัดเจนและความเพียรพยายามของเขาและได้เพิ่มการเปิดเผยเพิ่มเติมบางอย่างที่ผมได้รวบรวมไว้ในหมู่คนเฒ่าคนแก่ตำนานผีในเวลาต่อมานั้น ผมได้อธิบายอย่างชัดเจนซึ่งเกี่ยวข้องกับการประจักษ์ที่น่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่เป็นออร์แกนิก การปรากฏตัวของสัตว์ร้ายขนาดมหึมาที่บางครั้งก็มองเห็นได้และบางครั้งก็จับต้องได้ ซึ่งลอยไปลอยมาในคืนเดือนมืดและตามหลอกหลอนในบ้านเก่าห้องใต้ดิน หลุมศพที่มีต้นอ่อนงอกอยู่ข้ามแผ่นหินที่ไม่อาจอ่านได้ ไม่ว่าการประจักษ์ดังกล่าวจะเคยขวิดหรือข่มเหงผู้คนจนตายหรือไม่ก็ตาม ดังที่บอกไว้ในประเพณีที่ไม่มีการยืนยันสิ่งเหล่านี้สร้างความประทับใจที่แข็งแกร่งและความสม่ำเสมอชาวพื้นเมืองที่แก่เฒ่าต่างหวาดกลัวอย่างมืดมน แม้ว่าสองชั่วอายุคนสุดท้ายอาจจะลืมไปมากบางทีอาจตายเพราะขาดความคิดถึง ยิ่งไปกว่านั้น ตราบใดที่ทฤษฎีสุนทรียศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องหากการปล่อยกายสิทธิ์ของสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์เป็นการบิดเบือนที่แสนแปลกประหลาดสิ่งที่การเป็นตัวแทนที่สอดคล้องกันก็สามารถแสดงหรือพรรณนาถึงความคลุมเครือและน่าอับอายในฐานะที่เป็นปีศาจแห่งความชั่วร้าย การบิดเบือนที่เป็นโกลาหลตัวมันเองเป็นการเหยียดต่อธรรมชาติอย่างนั้นเหรอ หล่อล้อมด้วยสมองที่ตายแล้วของฝันร้ายของลูกผสมความน่าสะพรึงกลัวที่ระเหยกลายเป็นไอนี้ไม่ได้ประกอบขึ้นจากความเป็นจริงที่น่ารังเกียจทั้งหมดอย่างวิจิตรบรรจง ชั่วโมงนี้เคลื่อนที่ไปอย่างช้ามาก ไม่มีเสียงของค้างคาวที่หวีดร้องและผมเชื่อว่ามันสัมผัสถึงแมนตันด้วย เพราะถึงแม้ผมจะมองไม่เห็นเขาแต่ผมก็รู้สึกว่าเขายกแขนขึ้นและเขาพูดออกมาแต่บ้านหลังนั้นที่มีหน้าต่างห้องใต้หลังคายังอยู่ และร้างว่างเปล่างั้นเหรอ ใช่ผมตอบผมเห็นมันมาแล้ว แล้วคุณพบอะไรที่นั่นไหม ในห้องใต้หลังคาหรือที่อื่นๆมีกระดูกบางส่วนอยู่ในห้องใต้หลังคา พวกเขาอาจจะเป็นสิ่งที่เด็กคนนั้นได้พบเห็นถ้าเขาอ่อนไหวนะ เขาคงไม่ต้องการอะไรในกระจกหน้าต่างเพื่อปลดบานพับเขา ถ้าพวกมันทั้งหมดมาจากวัตถุเดียวกัน มันคงเป็นสัตว์ประหลาดที่บ้าคลั่งและเพ้อฝัน คงจะเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามที่จะทิ้งกระดูกเหล่านี้ไว้ในโลกใบนี้ ดังนั้นผมจึงกลับไปพร้อมกับกระสอบ และนำมันมาใส่หลุมฝังศพหลังบ้าน มีช่องเปิดที่ผมสามารถทิ้งไปได้ อย่าคิดว่าผมเป็นคนโง่นะ คุณควรจะได้เห็นกะโหลกพวกนั้น มันมีเขา4 นิ้ว แต่มีใบหน้าและกรามเหมือนกับมนุษย์อย่างพวกเรา ในที่สุดผมก็ได้รู้สึกถึงอาการสั่นสะท้านอย่างแท้จริงผ่านแมนตันซึ่งเข้ามาใกล้มาก แต่ด้วยความอยากรู้ของเขานั้นไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางได้ แล้วบานหน้าต่างล่ะ เขาถาม มันไปหมดแล้ว บานหน้าต่างบานหนึ่งมันหายไปทั้งกรอบ อีกบานหนึ่งไม่มีร่องรอยของกระจกในรูรับแสงเพชรเล็กๆ พวกมันเป็นแบบนั้น หน้าต่างขัดแตะเก่าเลิกใช้ตั้งแต่ปี 1700 แล้ว ผมไม่เชื่อว่าพวกเขามีแก้วใดๆเป็นเวลา100 ปีหรือมากกว่านั้น บางทีเด็กชายคนนั้นอาจจะทำพังเข้าไปไกลกว่านั้น เรื่องราวไม่ได้บอกไว้ แมนตันพูดย้อนกลับมาอีกครั้ง ผมอยากเห็นบ้านหลังนั้นนะคาร์เตอร์ มันอยู่ที่ไหน จะมีกระจกหรือไม่มีผมต้องการสำรวจ หลุมฝังศพที่คุณใส่กระดูกลงไป และอีกหลุมหนึ่งที่ไม่มีการเขียนบันทึกนั่นนะสิ่งทั้งหมดมันคงดูน่ากลัวไม่น้อย คุณจะเห็นมันเมื่อมืดลง ผมพูด เพื่อนของผมถูกทำร้ายมากกว่าที่ผมคิดไว้ เพราะเมื่อสัมผัสถึงบางสิ่งที่สำแดงตนที่ไม่เป็นอันตรายนี้ เขาเริ่มมีอาการทางประสาทจากผม และกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่หอบหายใจที ซึ่งปลดปล่อยความเครียดจากการกดขี่ครั้งก่อน เป็นเสียงร้องที่แสนแปลกประหลาดและน่ากลัวกว่านั้น เพราะได้รับคำตอบขณะที่ยังคงดังกึกก้อง ผมได้ยินเสียงดังเอียดอาร์ตผ่านความมืดมิด และรู้ว่าหน้าต่างตาข่ายเปิดอยู่ในบ้านเก่าที่ถูกสาปข้างๆเรา และเหนือจากเฟรมอื่นๆทั้งหมดล้มมานานแล้ว ผมรู้ว่ามันเป็นกรอบกระจกที่น่าสยดสยองของหน้าต่างห้องใต้หลังคาปีศาจ จากนั้นอากาศที่เยือกเย็นและน่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นจากทิศทางที่น่ากลัวเช่นเดียวกัน ตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนที่อยู่ข้างผมบนหลุมศพของมนุษย์และสัตว์ประหลาดที่น่าตกใจ ในอีกชั่วขณะหนึ่ง ผมถูกกระแทกจากม้านั่งที่น่าสยดสยองด้วยการชนอย่างชั่วร้ายของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์ดุจเรือไททานิกที่มองไม่เห็นแต่ไม่ได้กำหนดลักษณะ ถูกกระแทกอย่างแผ่นเบาบนแม่พิมพ์ที่มีรากคลึงก้นของสุสานที่น่าขยะแขยงนั้น ขณะที่จากหลุมฝังศพก็เกิดเสียงหอบและเสียงหายใจดังกึกก้องจากผู้คนในจินตนาการของผม จมดิ่งลงสู่ความมืดมิดที่ไร้แสงด้วยกองทหารมิวโทนิกที่ถูกสาปแช่ง มีกระแสลมวนของลมหนาวที่เหี่ยวเฉา และจากนั้นก็มีเสียงอิฐและปูนที่หลุดออกมา แต่ผมก็หมดสติไปก่อนจะรู้ว่ามันคืออะไร แมนตันแม้ว่าจะตัวเล็กกว่าผม แต่เขามีความยืดหยุ่นของร่างกายที่มากกว่า เพราะว่าเมื่อผมลืมตาแทบจะในทันทีทั้งนั้นที่เขาบาดเจ็บมากกว่า เตียงโรงพยาบาลของพวกเราวางอยู่ข้างกัน เรารู้ในไม่กี่วินาทีต่อมาว่าเราอยู่ในโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ หมอและพยาบาลจัดกลุ่มด้วยความอยากรู้อยากเห็น กระตือรือร้นที่จะบันทึกความทรงจำของเราว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง และในไม่ช้าเราก็รู้ว่าชาวนาพบเราตอนเที่ยงในทุ่งโล่งเหนือมิดเดิลฮิลห่างจากหลุมฝังศพเก่าประมาณ1ไมล์ในจุดที่โรงฆ่าสัตว์โบราณขึ้นชื่อว่าตั้งอยู่ที่แมนตัน มีบาดแผลร้ายแรง2แผลอยู่ที่หน้าอก มีบาดแผลเป็นร่องที่ด้านหลังที่ไม่รุนแรง ผมไม่ได้บาดเจ็บสาหัสเท่าไหร่นัก แต่เต็มไปด้วยรอยบากและรอยฟกช้ำตามตัวที่ทำให้แสงงุนงง รวมทั้งรอยกีบเท้าที่แยกออกมาด้วย เป็นเรื่องธรรมดาที่แมนตันน่าจะรู้มากกว่าผม แต่เขาบอกอะไรแพทย์ที่แสนงงงวยและน่าสนใจว่าเขารู้ว่าอาการบาดเจ็บของเราคืออะไร จากนั้นเขาก็บอกว่าเราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของวัวตัวผู้ที่ดุร้าย แม้ว่าสัตว์ตัวนั้นยากต่อการพูดและอธิบายออกมา หลังจากที่แพทย์และพยาบาลได้เดินจากไป ผมกระซิบถามอย่างน่าตกใจ เห็นแก่พระเจ้านะแมนตัน นั่นมันตัวอะไร แผลพวกนี้ไม่ได้มาจากวัวแน่ๆ และผมก็งุนงงเกินกว่าจะดีใจเมื่อเขากระซิบในสิ่งที่ผมคาดเดาไว้อยู่แล้ว ไม่เลย มันไม่ใช่แบบนั้น มันมีทุกหนทุกแห่ง เหมือนเป็นเจลาติน เหมือนเป็นสลาม แต่มันมีรูปร่าง รูปร่างที่น่ากลัวกว่าพันรูปเหนือความทรงจำทั้งหมดที่มีมา มีตา มีปากเต็มไปทั่ว หลุม ขั้วมหาภัย สิ่งนี้มันน่ารังเกียจที่สุดเลยคาร์เตอร์ มันคือสิ่งที่บอกชื่อไม่ได้จริงๆ